ความสัมพันธ์ของฉันกับดานิน เราเป็นมากกว่าคนรู้จักกัน เพราะเราเคยมีอะไรกันเพื่อตอบสนองความต้องการ ความสัมพันธ์ของฉันกับดานินเนี่ย มันก็แค่ความสนุกสนาน มันไม่เหมือนกับนายนะคิม ฉันคิดกับนายเหมือนคนรัก ฉันรู้ว่าดานินต้องไม่ยอมแน่ถ้าฉันมีคนรัก เขาต้องมาทำให้นายปวดหัวแน่
เขาคงไม่คิดกับคุณแค่คู่นอนหรอกมั้ง
ดานินไม่ได้ชอบฉันหรอก เขาก็แค่พวกหมาหัวก้าง
โอเค ผมเชื่อใจคุณนะ เพราะผมรู้ว่าทุกคนก็มีอดีตเหมือนกันทั้งนั้นแหละ